สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับก็เป็นหลังเกมลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเชลซี 3-1 นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีหลายอย่างเลยที่น่าพูด แต่ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วเป็นเกมที่ไม่ได้มีผลอะไรกับลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าจะพูดนั้นเนี่ยก็คือเกี่ยวกับประเด็นตัวสำรองของลิเวอร์พูลนี่แหละ เพราะว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็ส่งตัวสำรองลงเยอะเลย และเราก็ได้เห็นชัดเจนแล้วว่านักเตะคนไหนผ่านคนไหนไม่ผ่านนะครับ และแน่นอนว่าคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับว่าเรา no สน no care อยู่แล้วนะครับเราก็พูดไปตรงๆวิจารณ์ตรงๆเลยว่าคนไหนยังไงสำหรับเกมนี้ เพราะเป็นหนึ่งเกมที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับพยายามเล่นในรูปแบบของตนเอง แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็เกิดความผิดพลาดของตัวนักเตะนะครับนักเตะบางคนนั้นอาจจะไม่เข้ากับลิเวอร์พูลจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเจาะกันแบบเต็มๆเลย เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 19 บาท หรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง 69 บาทต่อเดือนเท่านั้น สามารถต่ออายุเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย และยังมีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายหลากหลายด้วยนะครับ เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก แอดไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด อย่าลืมแอดไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับต้องพูด 11 ตัวแรกลิเวอร์พูลหน่อยนะ เพราะว่าตัวสำรองเยอะนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ แบ็คขวาเทรนต์อาร์โนกองหลังคู่นะครับเป็นควอนซ่ายืนคู่กับฟันไดแบ็คซ้ายเป็นซิมิคาร์ดกองกลางคู่เป็นเอนโดยืนคู่กับโจนนะครับกองกลางตัวรุกฮาวิเอเลียสปีกซ้ายกักโป ปีกขวาซาร่าหน้าเป้าเป็นเดียโก้โชตาก็สำหรับเกมนี้เริ่มต้นมานะครับอย่างแรกเลยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแผงกองกลางของลิเวอร์พูลเกมนี้เนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่มีเอนโดสำหรับผมนะเล่นดีที่สุดเลยกองกลางวันนี้ ถือว่าเล่นดีมากๆนะครับทำ job ของตัวเองได้ดีนะครับมีช็อตที่พลิกบอลได้ด้วยนะเอาบอลขึ้นหน้ามีการจ่ายบอลนะครับแต่จุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเอนโดนั้นค่อนข้างโดดเดี่ยวพอสมควรเลย คือไม่ได้มีผู้เล่นคนอื่นนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยเขาในการรับบอลจึงทำให้หลายจังหวะเนี่ยมันก็เล่นยากมากสำหรับเอนโดแต่ก็สามารถแก้เกมได้ คือโอเคแหละไอช็อตแบบเนี้ยถ้าเราเห็นร่างกาเฟนแบกกาเฟนแบกจะสามารถทำได้แต่หลังๆมันก็มีแป๊กบ้างนะไอช็อตแบบเนี้ยแต่เกมนี้ผมมองว่าคนที่เล่นคู่เอนโดอย่างเคอร์ติสโจนนั้นแอบใจร้ายกับโจนไปหน่อยคือหลายช็อตเลยพี่แกนั้นดันไปเลยนะแล้วก็ไม่คิดจะลงมาช่วยด้วย หรือแม้กระทั่งซิมิคาร์ดเองนะครับการยืนตำแหน่งเกมนี้เนี่ยยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทำให้เอนโดนั้นมี option ในการจ่ายน้อยมากๆโดยเกมเนี่ยเริ่มมาตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอ้าวลิเวอร์พูลโดนไปซะแล้วนะครับโดยช็อตเนี่ยถ้าผมจะด่าผมด่าเคอร์ติสโจนคนเดียวเลยคือช็อตก่อนหน้าเนี่ยเคอร์ติสโจนมันลื่นใช่ไหมพอลื่นเสร็จปั๊บแทนที่จะรีบลงมาเนี่ยก็คือมาช่วยเพื่อนในการเล่นเกมรับอย่างน้อยๆนะครับมาประกบตัวปรากฏว่าเดินเฉยเลยเลยทำให้นะครับเอนโซนั้นก็ว่างเลย เพราะว่าทางด้านของพาเมอร์นั้นเนี่ยก็ถูกเอนโดนั้นประกบอยู่เอนโซว่างแบบนั้นก็ยิงเข้าไปเลย คือลูกนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการเล่นเกมรับเลยสำหรับเคอร์ติสโจนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นโดนไป 1-0 และหลังจากที่ลิเวอร์พูลโดนไป 1-0 นะครับเห็นอย่างหนึ่งได้ชัดเจนเลยนะว่าเชลซีนั้นเนี่ยปล่อยให้ลิเวอร์พูลนั้นครองบอลต้องย้ำก่อนว่าที่เราเห็นสถิติการครองบอลลิเวอร์พูลดีเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เป็นการครองบอลที่เข้าโซนสุดท้ายของเชลซีเลยด้วยซ้ำแทบไม่ได้สร้างความอันตรายอะไรให้กับเชลซีเลยแตกต่างจากเชลซีนะฮะจะมีลูกสวนกลับหลายจังหวะและเห็นได้ชัดเลยว่านะครับการประกบตัวที่ค่อนข้างห่างของซิมิคาร์ทำให้เนโต้นั้นโอ้โหสามารถกระชากได้แบบสบายๆเลยซิมิคาร์เนี่ยเอาจริงนะค่อนข้าง drop มากๆเลยด้วยฟอร์มการเล่นของเขาคือถ้าเล่นเป็นตัวสำรองให้กับลิเวอร์พูลผมว่าก็ยังไม่ไหวน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วมั้งที่ซิมิคาร์นั้นเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยด้อยในเกมนี้เนี่ยคือเรื่องการจ่ายบอลเห็นได้ชัดว่าตัวสำรองลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลสซิมิคาร์มีคุณภาพการจ่ายบอลเนี่ยที่แย่มากๆเลยสำหรับเกมนี้นะครับหลักๆอาจต้องชมเชลซีด้วยเชลซีเขามีความมุ่งมั่นสูงเพราะว่าต้องการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกคือเวลานักเตะลิเวอร์พูลได้บอลปั๊บเนี่ยรีบเข้ากระแทกเร็วในทันทีเลยและฮาวิเอเลียสนั้นด้วยความที่ว่าตัวเล็กใช่ไหมเมื่อถูกกระแทกปั๊บเนี่ยมันเสียเปรียบเรื่องสรีระนะครับบอลนั้นเนี่ยก็แทบเก็บไม่ได้เลยหรือเคอร์ติสโจนนั้นไอ้นี้ก็แย่ไปแล้วใหญ่นะครับเก็บบอลไว้กับตัวเองนานจ่ายบอลก็แย่นะครับจ่ายยัดเพื่อนหลายจังหวะนะครับจ่ายเสียอีกนะครับหรือบางทีรับบอลเนี่ยบอลไม่ได้ยากเลยนะก็รับหลุดไปหลายครั้งเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นโอ้โหกองกลางเนี่ยเสียบ่อยมากๆพอเสียบ่อยปั๊บก็ถูกโต้กลับบ่อยตลอดเลยหลักๆเกมนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเซตเกมได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ากองกลางนี่แหละมีเอนโดอ่ะผมต้องชมเลยว่าดีอยู่คนเดียวเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลดึงจังหวะเกมการจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลช้านะครับก็ทำได้ดีนะมีจังหวะพลิกขึ้นไปอีกคือถ้าเกมเนี่ยถ้าเอนโดแย่อีกนะครับบอกเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยโดนมากกว่านี้แน่นอนแล้วก็ลิเวอร์พูลโดนลูกที่2นะครับไอ้นี้ก็เคอร์ติสโจนอีกแล้วนะครับอยู่ดีๆพี่แกก็ล้มแล้วก็ไม่ลงมาช่วยเพื่อนอีกแล้วนะครับเดินชิวสบายเลยเชลซีก็สามารถจี้ได้นะครับแล้วก็มันบอลกุกขิกไปมาฟันได้พยายามสกัดแล้วก็ไปติดควอนซ่าควอนซ่าก็แอบซวยนะจริงๆเกมนี้นะครับมันจะมีอาจจะทำให้เสียลูกโทษด้วยอีกใช่ไหมแต่ผมมองว่าเอาจริงอ่ะควอนซ่าเกมเนี่ยคุณภาพเกมรับโอเคเลยนะไม่ได้แย่นะสำหรับผมนะครับแต่มันจะมีแย่ตรงเรื่องการออกบอลเรื่องการตัดสินใจอย่างเช่นนะครับบางช็อตเนี่ยก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเลี้ยงฝ่าเข้าไปเลยคือพี่แกจะเป็นมาติปไม่ได้เลยนะพยายามเลี้ยงฝ่าเข้าไปหรือนะครับจะมีความเก๊ๆกังๆหลายจังหวะเลยในการออกบอลทำให้คุณภาพนะครับในการจ่ายบอลค่อนข้างแย่นะครับคือควอนซ่าแย่ไหมอดีเกมรับเนี่ยที่ผมพูดนะครับแต่ถามว่าไอการจ่ายบอลแย่แบบเนี้ยหรือว่าการตัดสินใจในการออกบอลการตัดสินใจต่างๆที่มันแย่แบบเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะในการเล่นทีมระดับสูงก็คือเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยมองว่าลูกการนี้อาจจะเป็นลูกการสุดท้ายแล้วนะของควอนซ่านะครับอย่างน้อยๆอาร์เนอร์นั้นก็อาจจะส่งยืมไปนะครับสำหรับควอนซ่าให้ไปเรียกประสบการณ์ตัวเองเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาก่อนแต่มันก็ยังมีข้อดีอยู่นะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเช่นเกมรุกเกมนี้เนี่ยผมมองว่ากักโปนั้นเริ่มจะกลับมาเข้าฟอร์มตัวเองแล้วหลังจากที่เจ็บไปและกลับมาเนี่ยฟอร์มก็ drop หายไปเลยนะครับคุณภาพในการเล่นบอลเนี่ย drop ลงไปเยอะมากๆแต่เกมนี้กักโปเป็นส่วนสำคัญเลยในการเล่นเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลนะครับครองบอลเหนียวแน่นออกบอลนะครับมีช็อตหลอกยิงมีช็อตจ่ายมีหลายช็อตหลายจังหวะเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นได้ทำเกมรุกนะครับซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีและผมก็คิดว่าก็ควรเหมาะสมนะที่เขานั้นได้ลงนะครับครบ 90 นาทีเลยในเกมนี้คือฟอร์มดีมากๆสำหรับกักโปแต่สำหรับผมคนที่แย่น่ะก็คือโชต้านะครับโชต้าเนี่ยฟอร์ม drop มาหลายเกมแล้วถ้าหากไม่นับเรื่องการทำประตูของเขาที่มีความเฉียบคมหลังๆก็ไม่ค่อยยิงนะก็ แค่นั้นน่ะอย่างอื่นนะครับการเชื่อมเกมการมีส่วนร่วมกับเกมนะครับน้อยมากๆนะครับหรือนะครับชนะการดวลเดี่ยวก็แทบไม่มีเลยเลยทำให้นะครับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยไม่สามารถเก็บกินบอลจากแดนบนได้นะครับมันก็เป็นผลโดมิโนลงมากองกลางก็ไม่ได้หน้าก็ไม่ได้นะครับกองหลังนั้นแทบจะโดนตลอดเลยส่วนซาร่าเกมนี้นะครับสำหรับผมอะถามว่าดีหรือเปล่าก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรนะแต่ก็มีส่วนเข้าใจได้ว่ามันก็ทำได้เท่านั้นเนี่ยทำยังไงได้นะครับเพราะว่าซาร่าถูกประกบ2อย่างหนึ่งเลยนะครับซาร่าก็พยายามแล้วในการทำเกมเข้าไปนะครับแต่เมื่อโชต้านั้นไม่สามารถมาเล่นเชื่อมนะครับกับทางด้านซาร่าได้หรือเอเลียสเองนะครับก็เล่นเชื่อมกับซาร่าไม่ได้มันก็ไม่สามารถนะครับสร้างเกมรุกที่ดุดันได้ให้กับลิเวอร์พูลซึ่งพอครึ่งหลังนั้นนะครับทางด้านเชลซีก็รู้ว่าลิเวอร์พูลจุดอ่อนยังไงครับก็พยายามเลยเข้าบอลเร็ว press เร็วตลอดเลยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้บอลปั๊บถูก press เร็วถูกแย่งบอลตลอดเสียบอลตลอดเลยนะครับเกมก็ไม่ได้ดีขึ้นจนกระทั่งมีการเปลี่ยนตัวนั่นแหละเอาดาร์วินนูนเยสลงมาเอาคอนเนอร์แบดลี่ลงมานะครับถือว่าดีขึ้นสำหรับผมมองว่าคอนเนอร์แบดลี่เกมนี้ดีเลยนะเล่นได้ทะลุทะลวงมากๆมีหลายช็อตหลายจังหวะนะครับสร้างความอันตรายส่วนดาร์วินนูนเยสก็ไม่อยากจะพูดนะก็ได้แต่พูดอย่างเดียวก็คือก็สมควรแล้วล่ะที่ตกเป็นตัวสำรองนะครับคือมีโอกาสมีจังหวะก็ไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับตนเองได้และมางองแงว่าอยากจะเป็นตัวจริงก็ดูฟอร์มดิเมื่อมีโอกาสและไม่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ควรเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่พูดแหละครับว่าเกมนี้เนี่ยคนที่มันแย่ที่สุดเลยคือติโจนนะครับอย่างช่วงท้ายเลยเราข้ามไปเลยช่วงท้ายเลยที่แบบว่าลิเวอร์พูลนั้นพยายามต่อบอลเลยนะครับหลังจากที่ 1-2 แล้วนะคือพยายามต่อบอลในช่วงท้ายเนี่ยเข้าทำนะครับเพื่อนเนี่ยโอ้พยายามเน้นสุดๆเลยพี่โจนของเราจ่ายอะไรก็ไม่รู้คือแบบว่าอยากจะจ่ายแบบเหนือๆนะครับและทำให้ทีมนั้นโดนโต้กลับแล้วก็เป็นที่มาที่ไปนะครับที่ทำให้เป็น play ที่ควอนซ่าก็ซวยอีกนะครับต้องสกัดแล้วก็กลายเป็นโดนจุดโทษนะครับก็เป็นความซวยนะครับแล้วก็แพ้ไป 3-1 นะครับคือภาพรวมเกมเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเกมกองกลางมันเซตไม่ได้นะครับหรือว่าไม่มีความผิดพลาดส่วนบุคคลเยอะลิเวอร์พูลนั้นแทบไม่ได้เล่นเกมในที่ตัวเองนั้นต้องการเล่นเลยนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นได้ชัดเจนคือถึงคุณภาพตัวสำรองลิเวอร์พูลนะครับที่มันแย่มากๆยังไงฤดูกาลนี้เราคงได้เห็นการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่แน่นอนเลยล่ะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นความพ่ายแพ้ไป3-1นะครับก็สำหรับผมก็ถามว่าเจ็บใจแค้นอะไรหรือเปล่าก็ไม่นะก็บอลมันในนี่ไปแล้วเนาะได้แชมป์ไปแล้วแต่ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนนะที่เราได้เห็นเลยว่าตัวสำรองลิเวอร์พูลนั้นควรจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างก็เชื่อได้ว่าเป็นแนวทางที่ดีและการสำหรับฤดูกาลหน้าของลิเวอร์พูลนะครับโดยภาพรวมเนี่ยอย่างที่ผมพูดแหละว่าพอเกมมันเซตไม่ได้ปั๊บเนี่ยแผนที่ลิเวอร์พูลเตรียมมามันแทบทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับจริงๆมันก็มีบางช็อตบางจังหวะนะที่อาร์เนอร์นั้นพยายามนะครับให้นักเตะนั้นเล่นบอลนะครับน้อยจังหวะมากยิ่งขึ้นพยายามบอลออกข้างมากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาแบบโดนตัดปั๊บเนี่ยกองกลางมันโล่งมากเลยนะครับหรือบางช็อตกองกลางก็เก็บบอลนานเกินไปเลยก็เสียบอลเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นถูกโต้กลับแล้วก็ถูกนะครับโจมตีหลายๆครั้งนะครับโชคดีนะที่โดนแค่ 3-1 เท่านั้นทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ